สวัสดีครับเพื่อนๆผมหวายLAB 13ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมมาแชร์วิธีการ เก็บเมล็ดพันธุ์มะละกอหรือขยายพันธุ์เมล็ดพันธุ์มะละกอนะครับสำหรับการขยายพันธุ์เมล็ดของมะละกอ ในต้นนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าการกลายพันธุ์ของเมล็ดนะครับ ไปในทางดีจะมีอยู่แค่ประมาณ 3% นะครับ 3-5% ส่วนมากก็จะเป็นยีนกลางๆหรือยีนด้อยนะครับส่วนยีนเด่นจะมีอยู่แค่นิดเดียวนะครับถ้าเราไม่รู้วิธีการเก็บรักษายีนเด่น ก็จะทำให้พืช อยู่แค่ระดับเดิมหรือด้อยลงมาแต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะค้นหาเมล็ดพันธุ์ยีนเด่นได้การพัฒนาสายพันธุ์พืชหรือ การดูแลรักษาในที่ดินเดิมของเราในดินของเราจะทำให้ผลผลิต สูงขึ้นแล้วก็ลดต้นทุนได้มากเลยนะครับ สำหรับต้นนี้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกขั้นต้นว่าต้นนี้เป็นมะละกออยู่ประมาณ 4-5 4 ปีโดยประมาณนะครับ4 ปี ของการเก็บรักษานะครับในต้นนี้ที่ผมจะใช้ โดยการคัด สายพันธุ์นะครับก็คือผมจะไม่ใส่ปุ๋ยพวกเคมีนะครับ จะเน้นไปทางปุ๋ยพวกอินทรีย์ไม่ว่าจะเป็นขี้วัวขี้ควายนะครับ แต่ว่าขี้หมูผมไม่ใส่เพราะว่าส่วนมากขี้หมูจะเป็นการเร่งต้นนะครับสำหรับ ตัวผมที่เคยศึกษาแล้วก็เคยทำมานะครับในส่วนของผม ส่วนต้นนี้นะครับเวลาที่ผมเก็บสายพันธุ์นะครับ พอสุดคออย่างเงี้ยพอมาเริ่มเยอะเสร็จปุ๊บผมก็จะเริ่มตัดพอเริ่มตัดเสร็จปุ๊บแล้วผมก็จะเอากิ่งเล็กนะครับเป็นกิ่งเล็กตัวนี้มาเลี้ยง ไว้นะครับ ส่วนกิ่งเล็กนะครับพอเริ่มออกดอกออกลูกนะครับเริ่มออกดอกพอเริ่มติดลูกผมก็จะเด็ดออกนะครับทำให้ต้นของเขานี่ก็คือเลี้ยงต้นให้มีความสมบูรณ์แล้วค่อย ปล่อยให้เขาโตภายหลังนะครับ แล้วเวลาตัดต้นนี้ออกนะครับผมก็จะยังไม่ออกปล่อยให้ต้นนี้ออกนะครับเป็นการพักฟื้นดิน อยู่สักประมาณ2 เดือนนะครับ จึงปล่อยให้ต้นนี้ออกติดลูกนะครับเป็นการฟื้นฟูดิน ส่วน พอเริ่มผมจะเริ่มตัดส่วนนี้แล้วนะครับต้นนี้พอสุดคอขึ้นไปสักหน่อยเสร็จปุ๊บถ้าสังเกตดูนะครับจะเริ่มมีการ คอที่มะละกอที่สูงๆขึ้นไปก็จะเริ่มมีความ บิดเบี้ยวนะครับแคะแกนนะครับยิ่งสูงเขาก็จะยิ่งต้นไม่ค่อยสวยนะครับ จึงต้องแต่งสาวอยู่เรื่อยๆนะครับ สำหรับการปลูกวิธีนี้ปลูกครั้งเดียวอยู่ได้เป็น10 ปีนะครับในสูตรนี้ เป็นการแชร์ให้เพื่อนๆลองทำดูนะครับสำหรับ การที่จะคัดนะครับเราไปปลูกในที่อื่นถ้าเราไม่ใช้การวิธีการต่อ ไม่ใช้วิธีการตอนนะครับ ตอนต้น สำหรับการตอนต้นนี่นะครับถ้าเราไม่ใช้วิธีการตอนที่ออกมาอย่างนี้นะครับเราก็จะคัดในยีนเด่นนะครับในจุดหนึ่งเราจะคัดในพืชที่มีความที่ว่าเป็นยีนเด่นอยู่ประมาณ 3% อันดับแรกนะครับเราก็จะ คัดมะละกอนะครับ ต้องบอกว่าสายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์แขกนวลดำเนินนะครับ จะเป็นเหมาะสำหรับการตำมากนะครับ เนื่องจากเนื้อของเขานะครับ ในเนื้อของเขาที่มีความไม่แข็งจนเกินไป สามารถที่จะดูดพวกน้ำปลาร้าน้ำปรุงเครื่องที่เราตำนะครับ ดูดเข้าไปในเนื้อ แล้วก็ยังมีความกรอบอยู่นะครับ จึงเหมาะที่จะไปทำเป็นมะละกอตำนะครับ ส่วนในการกินสุกนะครับ จะไม่มากมายนะครับ จะไม่ถึงกับอร่อยมากมาย จะสู้พวก Red Lady น่าจะเป็นอันดับหนึ่ง มีมะละกอญี่ปุ่น Red Lady แล้วก็ฮอลแลนด์ที่มีความนิยมนะครับ 2-3 สายพันธุ์นี้นะครับ ที่เหมาะที่ความหวานอยู่ประมาณ10 12 13 14 บิกนะครับ จะเหมาะที่สำหรับการรับประทานส่วนต้นนี้นะครับ หลังจากที่ว่ารูปทรงนะครับที่มีความเป็นรูปทรงกระบอกนะครับ หรือที่เขาเรียกว่าเป็นทรงอีลองกาต้านะครับ เป็นรูปทรงกระบอกที่เป็นต้นกระเทยนะครับ เราก็จะใช้ความยาวอยู่ประมาณไม่ต่ำกว่า30 เซนหรือ 1 ไม้บรรทัดนะครับ แล้วก็ความใหญ่ของมะละกอเนี่ยครับก็โดยประมาณนี้นะครับ ความใหญ่ต้องได้รูปทรงต้องสวย พอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเราก็จะบิดมะละกอเนี่ยนะครับ ไปพักต้นไว้นะครับ อยู่ที่ประมาณ 2 วันนะครับ ให้น้ำเลี้ยงของเขานะครับ มาเลี้ยงอยู่ที่ต้น 2-3 วัน แล้วก็มาส่งที่เมล็ดพันธุ์นะครับ จะเปลี่ยนจากแป้งมาเป็นความหวานนะครับ หรือเรียกง่าย ๆว่าเป็นการลืมต้นนะครับ จะทำให้ตัวนี้หวานแล้วก็ส่งไปหาลูก พอหลังจากนั้น เราจะใช้มีดลองตัดดูนะครับ เนื้อความหวาน ลองตัดดู เราจะดูเนื้อนะครับ ดูเนื้อก่อนว่าเนื้อของเขาเนี่ยมีความหนาเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าเป็นเนื้อโป่งเนื้อบางเราก็จะไม่ทำพันธุ์ ต้องเน้นว่าหลังจากที่เราผ่ามาแล้วมีความหนาของเนื้อ แล้วก็ลองกินดูว่ามีความหวานอยู่บ้างจนไม่จืดเกินไป ถึงเราจะเอาไปทำมะละกอตำแต่ก็ต้องมีความหวานอยู่ ความหวานเนี่ยจะเยอะอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราปลูกแบบพวกอินทรีย์แบบปล่อยตามธรรมชาตินะครับ ความหวานจะเยอะอยู่แล้ว ถ้าเพื่อนสังเกตดูนะครับ ถ้าเกิดว่าต้นไม้ต้นไหนที่ว่าปลูกแบบระบบอินทรีย์แบบธรรมชาติเนี่ย ก็คือเขาจะมีสารอะไรบางอย่างที่อยู่ในดินนะครับ มันก็สารในดินก็มีอยู่หลายตัวนะครับ ทั้งธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริม จุลธาตุมหาธาตุต่างๆนะครับ ที่ปุ๋ยกระสอบ NPK ที่เขา ทำไม่ได้สะสมไม่ได้ จะมีกลิ่นน้ำมันหอมระเหยของเขานะครับ ของมะละกอจะทำให้ มีความหอมความหวานความกรอบ แล้วก็เก็บ ในตู้เย็นหรือเก็บ อะไรที่อยู่ได้นานมากกว่ามะละกอที่เราปลูกแบบใช้สารเคมีโดยตรงนะครับ แล้วก็เมล็ดพันธุ์พืชนะครับ ที่ว่าบอกว่า 3% เนี่ยมันจะเกิดขึ้น เพราะว่ามันมีความแข็งแรงของลำต้นที่ส่งไปหาพวกดินส่งหาลำต้นแล้วเอามาเลี้ยงพืชนะครับ จึงเหมาะที่จะเอาไปทำพันธุ์นะครับสำหรับผู้ใดที่ปลูกที่จะเพื่อขยายพันธุ์ ก็แนะนำว่าอย่าไปใส่พวกปุ๋ย NPK นะครับ ลองปลูกระบบธรรมชาติดู แล้วก็ทำการคัดแบบผมคัดนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่เราคัดเมล็ดพันธุ์เสร็จปุ๊บ เมล็ดพันธุ์ที่เราเอาไปแช่น้ำก่อนขั้นต้นก็คือ แช่น้ำธรรมดาก่อน หลังจากที่เราเอาเปลือกของเขาออกก่อนแล้ว เปลือกหุ้มมะละกอเป็นสำหรับเปลือกหุ้มมะละกอจะเป็นส่วนที่ ทำให้พืช ไม่สามารถที่จะงอกได้สำหรับเป็นเยื่อหุ้ม หลังจากเราเยื่อหุ้มใสๆออกเสร็จปุ๊บ ในส่วนนี้เขาจะเริ่มงอกได้เราก็เอาไปแช่น้ำแช่น้ำตัวไหนที่ลอยขึ้นมาเป็น ความเบาจะสูงเราก็ตักออกเลือกเฉพาะในส่วนที่จม พอเราเลือกในส่วนที่จมเสร็จปุ๊บเราใช้น้ำเกลือนะครับ ประมาณ1ช้อน 1ช้อนกินข้าวเนี่ยครับ1ช้อนกินข้าว แล้วก็น้ำอยู่ประมาณ1ขวด ประมาณ200 ml ก็ได้ครับ แล้วก็มาคนให้เข้ากันเสร็จปุ๊บเราก็เอาในส่วนของตัวเนี้ยส่วนของตัวที่เราคัดเม็ดลอยออกเสร็จปุ๊บแล้วก็นำมาแช่เสร็จปุ๊บในความเข้มข้นของเกลือจะปริมาณน้ำจะมีความหนาแน่น จึงทำให้เมล็ดพันธุ์พืชลอยขึ้นมา เมล็ดพันธุ์ที่หนักจริงๆนะครับถึงจะสามารถที่จะจมน้ำเกลือได้ในส่วนที่เป็นโรงงานนะครับในส่วนที่เป็นโรงงานที่เขาทำเมล็ดพันธุ์ต่างๆเขาจะใช้แรงลมนะครับ แรงลมเป็นตัวเป่าเพื่อให้เม็ดฝ่อเม็ดที่ไม่สมบูรณ์เนี่ยปลิวออกแต่ส่วนของเรานะครับเราไม่ใช้แรงลมเพราะว่าเราจะ นำหลังจากที่เราแช่น้ำเกลือเสร็จปุ๊บเราก็มาแช่น้ำเปล่าแล้วนำลงเพาะกล้าเพาะถาดเลยนะครับ มันจะได้ความที่ดีกว่าแต่ว่าในโรงงานที่เขาทำไม่ได้ก็เพื่อว่าเวลาที่แช่น้ำเสร็จปุ๊บแล้วเขาไม่ได้เอาไปปลูกเลยแบบเราเขาจะเอาไป บรรจุภัณฑ์ซองขายอีกครั้งหนึ่งแต่ส่วนที่ว่าเพาะ แช่น้ำเกลือแล้วเอามาเพาะเลยนะครับล้างน้ำเปล่าแล้วก็เอามาเพาะเลยในส่วนนี้จะทำให้เราได้ยีนเด่น มากกว่าที่จะใช้วิธีการเป่าลมนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ อยากศึกษาเรียนรู้หรือในส่วนต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ลองเอาไปทำตามได้นะครับ ในส่วนของผมนอกจากเป็นคนที่ทำเกี่ยวกับแลบเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ แล้วก็ ผมก็ยังซื้อหนังสือหลาย ๆ อย่างมาอ่าน ไม่ว่าจะเป็นหนังสือญี่ปุ่น แล้วก็หนังสือเกี่ยวกับพวกเกษตรต่างประเทศ แล้วก็ดูในคลิปดูอะไรต่างๆ ลองมาประยุกต์มาทำผมก็เลยเห็นผลในส่วนนี้นะครับ ว่ามันเหมาะที่จะสามารถที่จะมาทำพันธุ์แล้วเกิดประโยชน์ได้ดีนะครับ มีหลาย ๆ ท่านนะครับที่ลองทำในสูตรต่างๆ ที่ประสบผลสำเร็จ ก็สามารถที่จะนำมาแชร์ผมได้นะครับ ผมก็แค่คนคนหนึ่งที่ชอบทำเกี่ยวกับพวกการเกษตรนะครับ ยังไม่ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ใครได้ เป็นแค่คนที่ชอบทำเกี่ยวกับพวกการเกษตรเฉยๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมว่ามันมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับสำหรับคนที่ชอบทำนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ต้นทุนไม่ได้มากมายเลยนะครับ อาจจะใช้น้ำขี้วัวขี้ควายหมักแล้วก็มาราดอยู่ บริเวณโคนต้นนะครับ ก็ยังสามารถที่จะติดได้ขนาดนี้ จาก ข้อนี้นะครับเพื่อนๆ จากข้อนี้ก็จะเริ่มออกแล้วนะครับ ถ้าเห็นขนาดลำต้นนะครับ ทางซ้ายมือก็จะเริ่มที่จะออกแล้ว สำหรับผมไหวแลบ13นะครับ หวังว่าจะเป็นคลิปดีๆ ให้แก่เพื่อนๆนะครับ ในคลิปนี้ หากท่านใดที่ชอบหรือมีส่วนที่ทำอยู่แล้วนำไปประยุกต์และปรับใช้ตามสไตล์ของท่านนะครับสำหรับผมไหวแลบ13ขอลาเพื่อนๆเป็นเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ